ซื้อต้นข้าวโพดมาให้งัวครับ สิบดหรือบ่บดดี คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมมงคลเกษตรฟาร์มครับ ยินดีต้อนรับพี่น้อง สุกุสุคนเข้าสู่ช่องนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเว้าเรื่องถึงต้นข้าวโพดครับ ต้นข้าวโพด หน้าแล้งๆสิครับ เดือนเมษา เฮาสิบดหรือบ่บดดีให้งัวครับ พี่น้องคิดว่าจังใดครับ ถือใจอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้นำเด้อครับ พี่น้อง เว้าถึงต้นข้าวโพดนะครับ พี่น้องบางคนนะครับ เพิ่นก็ว่า คันเฮาได้ต้นข้าวโพดมาจั่งซี้ เฮาสมควรที่สิบดให้เขากินก่อน เขาจะได้กินเบิด แม่นบ่ครับ พี่น้องส่วนมากสิคิดจั่งซั้นนะครับ ผมคิดว่า บ่เป็นจั่งซั้นนะครับ เพราะว่างัวผมเนี่ย ผม ตัดมาให้แล้วผมแบกให้กินใส่ดินแบบนี้เลยครับ ทิ่มใส่ดินแบบนี้กินเลยนี่ครับ ตั้งต้นเพิ่นก็มีฝักติดมาครับฝักติดมาที่ก็เอาให้กินเลยครับฝักติดมา เอาให้กินเลย เพิ่นก็สิกินไปเรื่อยๆครับที่แรกเพิ่นก็สิเริ่มกินหาฝักมันบ่ครับ ตามผมสังเกตว่าผมเด้อ เขาสิกินเริ่มกินหาฝักครับกินฝัก เรียบร้อยนะครับ เขาก็สิมากินใบครับเพื่อจะเห็นนี่ครับ เขาก็สิเริ่มกินใบครับ กินใบ กินใบไปครับ หลังจากที่เขากินใบเสร็จนะครับบัดนี้ เหลือแต่ลำแล้วบัดนี้นี่นี่ครับนี่ เขาสิจัดการสิเลยครับนี่ เขาสิยำกินเลย โดยที่เฮาบ่ต้องเสีย ค่าน้ำมัน ค่าไฟ ค่าแรงนะครับ จำเสียดิ บดให้เขากินครับ ให้เขายำกินสิเลยครับ เขาก็สิได้โปรตีน ต่อร่างกายเขานะครับนี่หลังจากที่เขากินแล้วก็เขาก็หากินเล่มเฟื่องนะครับ ซอยในการย่อยซอยในการเชื้อเอืองยามมื้อแลงในคอกครับ เขาก็จะกินเสร็จนะครับไปเรื่อยๆเลยของเขา สิ่งที่โตที่กินมาเบิดนะครับ อันนี้ลง ตัวที่กินมาเบิดมือนี่นะครับนี่คือจังคือจังเหงานี่ครับ ลำมัน คือจัง มือนี่ กินมาเบิดเหงามันแข็งครับเหงามันแข็งหรือว่า เขายำได้เขาก็สิยำกินไปเลยครับจังซี่ ถ้าเกิดว่ามือนี่นะครับ เหงามันเนี่ย มันแข็ง เขาก็สิกัดกินฮอดประมาณช่วงเครื่องลำต้นนี่มาครับ ซุ่มที่เหลือเหงามันเนี่ย บ่มืออื่นนะครับ บ่มือแรงกับมืออื่นครับ คือช่วงช่วงนี้มันเป็นช่วงบ่ายนะครับนี่ช่วงบ่าย เขาก็สิยำตั้งแต่เขายำได้ซุ่มที่เหลือของเขาก็สิ กัดถิ่มไว้ครับซุ่มซุ่มที่มันแข็งว่าซั่นไป เขาก็สิกัดถิ่มไว้ พอช่วงบ่ายครับ แดดร้อนมา ต้นข้าวโพดมันยุบ เนี่ยตอนนี้ยุบ เขาก็สิกินให้คือเก่าครับ สรุปแล้วนะครับ บ่ต้องบดครับ ประหยัดต้นทุนไปสามอย่างครับ ค่าน้ำมันค่าฟืนค่าไฟค่าแรงครับ เห็นปะ เขาก็สิยำกินจะได้ครับ ผมก็ได้นำสละความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องประหยัดค่าแรงค่าน้ำมันค่าฟืนค่าไฟนะครับ นี่สำหรับงัวผมเด้อพี่น้องเด้อ มาชมฮอนี่ก็ถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามน้ำเด้อครับเด้อ แอปสีฟ้าครับมงคลเกษตรฟาร์มครับแอปสีแดงกับมงคลเกษตรฟาร์มครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ